ครับสวัสดีครับวันนี้ช่วงเช้า เป็นวันพุธนะครับ วันนี้ก็ คุณยาย กินหญ้าบดอยู่นะครับ กินหญ้าบดเมื่อกี้ครับบดให้คุณยาย ได้กินได้ทานนะครับ การเป็นอยู่ของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ทุก วันนะครับ จะต้องบดหญ้าให้เขากิน เป็นเช่นหญ้าเนเปียนะครับ นี่ครับ คุณยายนะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกหนักนะครับวันนี้ก็ แดดจ้านะครับ เพื่อ ให้คุณยายเมื่อกี้เต็มกะละมังนะครับอันนี้ผม คุณตาเพิ่งมาดูแลเขานะครับอย่าให้หก ต้อง ยืนบังคับอย่าให้หกเยอะนะครับเสียดายนะครับ เพราะเนเปียก็ไม่มีแล้วครับเหลือน้อยแล้วครับ ก็เลย ต้องบังคับให้เขากิน ให้เยอะๆนะครับ คุณยายนะครับ การเป็นอยู่ของคุณยายก็ สภาพอย่างนี้นะครับ ไม่รู้จะ ทำอย่างไรนะครับ ตกงานมาก็สองปีกว่าๆแล้วนะครับ เลย ท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็ ให้ติดตามดูนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณยายด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช้างแก่ช้างชรานะครับ นะครับ ขนาดต้องกินหญ้าบดนะ ก็ต้องพอมันหนักพอสมควรนะครับ ช้างเพราะเนื่องจากฟันแกหลุดนะครับ ฟันคุณยายหลุด ได้กินหญ้าเป็นต้นไม่ได้เนเปียนะครับต้องกินกินได้เฉพาะ หญ้าอ่อนออดเอ่อยอดยอดของเนเปียนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ <coughs> ช่วงเช้า ก็คุณตาไปตัดหญ้าเนเปียมานะครับ เพื่อให้คุณยายได้กินนะครับ ก็ช่วงเช้า ส่วนหัวอาหารเม็ดไม่ได้ผสมนะครับ สามารถจะผสมให้กินช่วงเย็นนะครับก่อนนอนนะครับ ประมาณ หกโมงนะครับ กินเสร็จก็ประมาณทุ่มหนึ่งคุณยายก็นอนนะครับทุ่มสองทุ่มก็นอนแล้วครับ เพราะ เป็นยาที่ ทำให้ ร่างกายของคุณยายดีขึ้นนะครับ ถ้าให้กินช่วงเย็นนะครับ ถ้ากินแล้วต้องนอนนะครับ ไม่ได้ไปไหนมาไหนนะครับ ก็สำหรับท่าน คุณแม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี พ่อพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมรับ ดูคลิปนี้ก็ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับคุณยายมาด้วย นะครับ เพื่อ คุณยายได้เป็นกำลังใจ เพราะเป็นช้างแก่ชราแล้วครับ อายุเยอะเลยครับ หกสิบ ขึ้นแล้วนะครับ คุณยายนะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมนะครับ การลำบากการเป็นอยู่ครับทุกสุขของคุณยายทองพูน ก็จะเป็นสภาพนี้นะครับ ก็ยังดีนะครับที่มีร่มอยู่นะครับ มีบ้านหลังคาร่มอยู่นะครับ ก็เลย ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็จะกินกินเสร็จก็จะกินน้ำนะครับ ช่วงบ่ายก็ จะลงไปเล่นน้ำนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ ก็ประมาณบ่ายโมง สองโมงอย่างเงี้ยนะครับ ให้คุณยายไป ลงน้ำครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ทุกท่านนะครับ ที่ ได้เป็นกำลังใจมาโดยตลอดนะครับ วันศุกร์นี้อย่าลืมนะครับ คุณตาจะทำการไลฟ์สด ขายผลไม้ออนไลน์ให้กับคุณยายได้กินครับ เวลา แปดโมงครึ่งก็จะทำรายการประมาณ เกือบเก้าโมงนะครับ เกือบเก้าโมงนะครับ ช่วงเช้านะครับ ก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณยายด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ ทาง YouTube ก็ได้นะครับ ขอให้ท่านใดอยู่ที่ไหนนะครับ ที่เห็นคลิปนี้ของคุณยายนะครับ สภาพการเป็นอยู่ของคุณยายก็ ก็จะกินแต่หญ้าบดได้อย่างเดียวนะครับ เนื่องจากฟันหลุดของคุณยายนะครับ ก็น่าสงสารเขานะครับ กินลำบากนะฮะ อ่ะวันนี้ก็ พบกันแค่นี้ก่อนนะครับ ห้านาทีนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ลากันก่อน